แถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีสาวทรานระดับแนวหน้าของเมืองไทย Miss Trans Thailand 2024 Presented by Masterpiece Hospital ภายใต้คอนเซปต์ The Reflection ภาพสะท้อนของสาวทรานยุค 2024 ที่ไม่ใช่แค่เพศ แต่เป็นการทำประโยชน์เพื่อสังคมในทุกมิติ โดยจัดขึ้นณลานพาร์คพารากอน สยามพารากอน โดยในงานมีการไลฟ์สดจากเพจกองประกวด Miss Trans Thailand โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย โดยหมอนก แพทย์หญิงอัญชลีชีวาจร ในฐานะเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Trans Thailand 2024 Presented by Masterpiece Hospital ได้เปิดเผยถึงการประกวดในรอบครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็วันนี้เป็นในแคมเปญในธีม Transformer นะคะ เป็นหนึ่งในแคมเปญของ Miss Trans Thailand 2024 นะคะ ซึ่งน้องๆ Miss Trans ปีนี้มีถึง 54 คนนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็จะแต่งกายเป็น ในแบบของบุคคลที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาในแคมเปญ Eco ด้วย ก็คือเป็นเรื่องของการ Recycle นะคะ เพราะฉะนั้นสาวทรานเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยหรือว่าความฮา แต่ว่ายังมีการทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย
แน่นอนที่สุดครับว่า สาวทรานทุกคนหรือว่าคนทุกคนอ่ะล้วนจะมีฮีโร่ในดวงใจ มันถึงเกิดคำว่า Transformer ขึ้นมา Transformer เป็นฮีโร่ของเรา เพราะฉะนั้นนะ และเราโชคดีที่สุดก็คือเราได้ร่วมจับมือกับสยามพิวัฒน์สยามพารากอนนะครับ
ครับ
ให้พื้นที่เราและ Drag Bangkok ให้พื้นที่เราเนี่ยมาจัดแคมเปญนี้ร่วมกัน มันถือว่าเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้ว พวกเราชาวมิสทรานรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ ที่ได้มาปักหมุดตรงสยามพารากอนเนาะคุณหมอเนาะพี่มดพี่หนิงเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วน้องๆรู้สึกว่าน้องรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดคือได้มาเปิดเทศกาล
ครับ
Pride Month
Pride Month ที่นี่ด้วยแล้ววันนี้เราเป็นเวทีแรกที่ได้มาปักหมุดตรงนี้เป็นเวที
ใช่ ต้อง
เลยแรก
แรกเลยครับผม
ต้องใช่
ของปีเลย
ก็อยากจะบอกว่า อย่างที่บอก The Reflection คือคอนเซปต์ของปีนี้นะครับ The Reflection เนี่ยมันคืออยากให้น้องๆอ่ะ ก่อนหน้านี้น้องๆจะมองหาเป้าหมายตัวเอง แต่วันนี้อยากให้น้องๆได้กลับมาค้นหาตัวเอง ผ่านแคมเปญต่างๆ ที่เราให้ไปณวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่น้องได้แสดงศักยภาพตัวเองออกมาให้คนรับรู้และได้เห็น แล้วก็เชื่อว่า EP แรกที่ผ่านไปโอ้โห เราเห็นตัวตนน้องสนุกมาก และวันนี้ก็จะสนุกเช่นกันเพราะแต่ละคนนะเตรียมชุดอย่างสุดๆมาเลยครับ และมันจะสะท้อนความสามารถของน้องข้างในได้ออกมาอย่างเต็มที่ครับ เกณฑ์การตัดสินวันนี้ก็
เรา ตั้งเกณฑ์ไว้ยังไงกันบ้าง
วันนี้มีทั้งเรื่องของ
อืม
costume
อ่าฮะ
เรื่องของการ create และสุดท้ายก็คือ รักโลกไปด้วยกัน เราจะต้องนำวัสดุที่เป็นวัสดุเหลือใช้ แล้วก็เอานำมาเป็นชุด แล้วก็มาแข่งขันกันทั้ง 3 ช่องคะแนนเนี่ยรวมกันแล้วก็จะหาผู้ชนะครับ ถูกต้องครับแล้วคือ หมุดหมายของเราก็คือเราต้องการให้มิสทรานของเราเนี่ยอยู่ในช่วงนี้ คุณหมอบอกเลยว่าคุณหมออยากจัดช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราเฉลิมฉลองโดยปีนี้เป็นปีที่เรา
ครับ
celebrate of love ไปด้วยกัน เพราะเราสมรสเท่าเทียมกำลังผ่าน ซึ่งปีที่แล้วอ่ะพวกเราก็มาเรียกร้องกันเนาะพี่มดพี่หนิงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนเรามาเดินร่วมกันไม่คิดไม่ฝันว่าปีนี้เราจะได้สมรสเท่าเทียมแล้ว
ได้ฉลองแล้ว
เป็นไงบ้างพี่หมอดีใจไหมคะ
ค่ะ ก็ดีใจมากนะคะที่อย่างน้อยเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงใหญ่เสียงหนึ่งเลยแหละที่มีส่วนในการผลักดันเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียม ให้ผ่านซึ่งข่าวดีที่ทราบมาก็คือสิ้นปีนี้เราจะได้ใช้กฎหมายนี้กันแล้วนะคะเพราะนั้นความเท่าเทียมจะเกิดขึ้นในสังคมแล้วนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งในปีนี้ที่เราจะ drive to เป็นหลักอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศ การใช้คำนำหน้าในคำว่านางสาวหรือว่านายในกลุ่ม transgender ให้ตรงกับอัตลักษณ์ทางเพศนะคะ จะเป็นการยิ่งเพิ่มความเท่าเทียมในสังคมอย่างแท้จริงนะคะ ก็ ต่อให้กฎหมายสมรสออกเนาะแต่ว่าปัญหาจริงๆของกลุ่ม trans ก็ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พาสปอร์ตหรือใช้บัตรประชาชนนายไปรักษาพยาบาลในแผนกผู้ชาย แต่ตัวเองร่างกายเป็นผู้หญิง หรือร่างกายเป็นผู้ชายแต่ต้องไปรักษาใน แผนกผู้หญิงนะคะนี่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ หรือการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็ยังโดนตม.หลาย ๆ ประเทศเนี่ยใช้ว่าคำว่ากีดกันดีกว่านะคะ ได้แล้วก็แม้แต่เรื่องของ การทำงานหน้าที่การงาน ก็ยังถูกกีดกันในบางอาชีพอยู่ เพราะฉะนั้นอุปสรรคตรงนี้มันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม ความไม่เข้าใจเกิดขึ้นได้ในกลุ่มในสังคม เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะ อยากจะให้ร่วมกันนะเชียร์มิสทรานนะคะ เราจะมาสนับสนุนนะคะ แล้วก็ใช้คำว่าขอเรียกร้องแล้วกันเนาะในเรื่องของการใช้คำนำหน้าที่ตรงกับอัตลักษณ์ของทางเพศของเราค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่น้องเต็มที่มากคือหลายหลายหลายคนแบบว่า อดหลับอดนอนเพื่อทำชุดแล้วก็เพื่อต้องซ้อมในการ present นะครับพี่หนิงอยากเห็นวันเนี้ย ให้น้องๆทุกคนอะเต็มที่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ
อย่างที่รู้กันว่าเวทีมิสทรานนะคะ เรามีหลาย EP มาก ๆ และ EP เนี้ยเป็น EP ที่น้อง ๆ ก็ตั้งใจทำชุดกันแบบมาก ๆ อย่างเมื่อคืนเนี่ย บางคนไม่ได้นอนเลยตี 2ตี 3ยังนั่งทำชุดอยู่เลยนะคะ แต่ก็มารอลุ้นกันว่าน้อง ๆ จะ present ชุดออกมายังไงบ้างนะคะ
บอกว่าทานไม่อ่อมค่ะ อันนี้ยืนยันได้แล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายปีนี้เราก็เริ่มต้นด้วยคำว่าทานต้องไม่อ่อมนะคะ ต้องมีศักยภาพในทุกมิติให้เห็น นอกจากเรื่องของการ represent ตัวเองนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วย โดยมาในธีม Eco ซึ่งใช้ 100% รีไซเคิลวัสดุ หมายถึงว่าวัสดุที่ย่อยสลายเองได้ โดยไม่ต้องผ่านการใช้ความร้อนในการทำให้มันสลายตัวนะคะ ดูซิว่าวันนี้น้องๆทรานของเราเนี่ยจะมาร่วมส่งเสริมในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยให้สังคมใบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้มันดีขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย
คือปีนี้ก็ตามสโลแกนนะครับว่าทานไม่อ่อมแน่นอนนะครับ แล้วก็ น้องๆในวันนี้ก็คือแต่ละคนน่ะจัดเต็มมากทุกคนนะครับ แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทุกคนนะครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า ทานไม่อ่อมเหมือนกัน <laughs> เชื่อว่าปีนี้มันจะไม่อ่อม เพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ EP แรกและ EP นี้ก็สนุก และหลังจากนี้มันก็จะสนุกยิ่งขึ้นจนถึงรอบ final เลยคือวันที่ 19 ที่
ครับ
MCC Hall ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ บัตรจะขายในเร็วๆนี้จะบอกว่าปีนี้พี่มดพี่หนิง
ครับ
พี่หมอจัดเต็มมาก
ครับผม
ๆนะครับ ฝากทุกคนไปด้วยครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
สยามพิวัฒน์เองนะคะก็มีประวัติอันยาวนานในเรื่องของการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็วันนี้เป็น EP ที่เน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็รู้สึกเราภูมิใจเพราะว่าสยามพิวัฒน์เองต้องเรียนว่า เราทำตั้งแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำเรื่องแฟชั่นวันนี้ Miss Trans Thailand 2024 เนี่ยมา จับมือด้วยกันก็ทำให้ความแข็งแรงของการเป็น Miss Trans เนี่ยมี องค์กรที่สนับสนุนในเรื่องของการ เวทีแสดงออกแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมกับแฟชั่นให้มาอยู่ร่วมกันได้ค่ะก็รู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ สาเหตุที่ร่วมมือกับทาง Miss Trans เนี่ยนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าสยามพิวัฒน์เองเราเป็นศูนย์การเป็นบริษัทที่พัฒนาในเรื่องของศูนย์การค้านะคะก็ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามสยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็สยามเซ็นเตอร์ศูนย์การค้าต่างๆตรงนี้จะเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่สำคัญในการที่จะเป็นเวทีแสดงออกให้กับ Miss Trans ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนในการประกวด Miss Trans ในวันนี้ก็จะทำให้เวทีนี้เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นที่ สามารถที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกได้เพราะว่าเราเองเราเป็น global destination เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น global destination จะทำให้ Miss Trans ของเราเนี่ยก้าวไปสู่ในเวทีโลกได้อย่าง สั้นลงแล้วก็มั่นคงมากขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆทุกคนนะคะว่าน้องๆทุกคนตัดเต็มมากจริงๆนะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยเมื่อกี้แอบดูเอาวัสดุที่เป็นวัสดุที่เราเรียกว่าขยะนะคะเอากลับมาพัฒนาให้มันเป็นวัสดุที่มีมูลค่าเพิ่มแล้วเป็น upcycling ขึ้นมาให้เป็นแฟชั่นแล้วก็เป็นเสื้อผ้าซึ่งสวยมากเดี๋ยวได้ถ้าดูในเวทีวันนี้จะเห็นว่าน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเพราะว่าทุกคนใช้หมดเลยนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่าจริงๆวันนี้ก็เลยคิดจะได้2เรื่องเรื่องแรกก็คือว่าทำให้คนตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเอาสิ่งที่เราคิดว่าไร้ค่าหรือขยะเนี่ยเอามาสร้างให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของแฟชั่นแฟชั่นไม่ได้เป็นผู้ร้ายที่จะทำให้ซากขยะอย่างเดียวแต่แฟชั่นสามารถเป็นประโยชน์ในการเอาขยะมาทำเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นได้อะ
การที่ได้มีการจัดประกวดครั้งนี้ครับมันเป็นการที่กระตุ้นในเรื่องของ การอนุรักษ์ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์บวกกับชาว LGBTQ ครับคือเราก็รู้อยู่แล้วว่า กลุ่มเราครับมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ ถ้าบวกกับการอนุรักษ์จะทำให้มันเป็นการผลักดันให้กับประเทศไทยเกิดซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นนะครับผม
ค่ะก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 ที่ได้มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะคะ ก็จะเห็นว่า เวทีมิสทรานเนี่ยเป็นอะไรที่เปิดกว้างให้กับ เพศที่ 3 จริง ๆ แล้วก็เห็นศักยภาพของน้องๆ แต่ละคนนี่คือโอ้โหไม่แพ้เวทีระดับโลกเลยค่ะ
ของโป้งเองก็เป็นปีแรกที่ได้เข้ามาเป็นกรรมการกับ Miss Trans นะแต่ว่าจริงๆแล้วโป้งเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แล้วก็ เป็นนักเคลื่อนไหว LGBT เรื่องสมรสเท่าเทียมหรือว่าเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศต่างๆ แล้วก็ทำขบวนบางกอกไพรด์ด้วย รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นเวทีหนึ่งที่เราทำให้เราเห็นว่า ในความเป็น transgender คนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนเนี่ยมันมี ecosystem ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราเยอะแยะมากมาย แล้วหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องแฟชั่นด้วยครับซึ่งมันกลับไปผนวกกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มันเชื่อมร้อยกันไปอะครับก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ชวนให้ทุกคนลองติดตามความสนุกครั้งนี้ดู
ในนามของ Gap Bangkok จริงๆเรารู้สึกมาตลอดว่า Trans Community เป็นส่วนประกอบสำคัญ และเป็นส่วนประกอบหลักของ LGBT Community ด้วย ยิ่งได้มาร่วมเป็นกรรมการใน episode นี้ที่พูดเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรารู้สึกว่าเออเป็น episode หนึ่งที่มันเทรนด์มากๆนะ ตอนนี้คือเราไม่ได้แค่พูดเรื่องแค่แฟชั่นเราพูดเรื่อง sustain ด้วย แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าอย่างที่กรรมการหลาย ๆ ท่านบอกว่าLGBT โดยเฉพาะ trans จะมี creativity สูงมากๆ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเมื่อ creativity มาพบเจอกับความตระหนักถึงเรื่องของความรักโลก จะเกิดเป็นนวัตกรรมอะไรบ้างในมุมของเรื่องของความงาม ก็วันนี้เดี๋ยวได้ดูกันครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการในวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกดีมากที่มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะก็มองว่าวัสดุเหลือใช้ต่างๆรอบๆตัวเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นของใช้หรืออลูมิเนียมหรือว่าพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าเราใช้กันอย่างเกินความพอดีหรือว่าใช้อย่างปริมาณมหาศาลเนี่ยต่างสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะถ้าเกิดได้นำมาจัดทำเป็นชุด รีไซเคิลต่างๆขึ้นมาค่ะก็เป็นการแสดงออกในแง่ของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มองว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดอายุเท่าไหร่หรือว่าเพศใดก็ตามเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองค่ะ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางกองมิสทรานนะครับ ซึ่งวันนี้เราทุกคนได้ทราบแล้วว่ามันเป็น EP ที่ เรานำวัสดุต่างๆ มาคัดสรรมาบรรจงแต่งให้เป็นสิ่งที่สวยงาม ดังนั้นเรามาดูกันครับว่าน้องๆจะมีความคิดสร้างสรรค์ และจะนำผลงานต่างๆเนี่ยไปสู่สายตาของทุกท่านได้อย่างไร และในนามของฉัตรคอสเมติก ขอขอบคุณทางกองและขอบคุณที่ให้ฉัตรได้เป็นส่วนสนับสนุนในส่วนของเครื่องสำอางและการกิจกรรมต่างๆ ด้วยดีมาตลอดมาขอบคุณครับ
ก็ถือว่า EP 2 รอบนี้นะคะ เราใช้ชื่อว่า Transformation นะคะ ก็ถือว่าทำให้มิสทรานทุกคนเนี่ยมีโอกาสแสดงเอกลักษณ์ของตัวเองในเรื่องของการมีส่วนร่วมหรือร่วมในการรณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันดูแลโลกใบนี้ เป็นหน้าที่ของทุกคนจริงๆ แล้วก็วันนี้มิสทรานเองเนี่ยทุกๆคนก็จะมา เป็นกระบอกเสียงนะคะ หรือเป็นต้นแบบในการที่จะบอกทุกคนว่าขยะหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นขยะหรือสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าเนี่ยมันสามารถกลับมามีคุณค่าได้ เพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมอง และเปลี่ยนวิธีมอง ให้มันมี value มากขึ้น มันเหมือนกับเรื่องของเพศที่สามที่เราพูดถึงวันนี้ที่จะเรื่องของเทศกาลของ Pride Month ในเดือนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมีคุณค่ามี value ในตัวเอง ก็อยากให้ทุกคนมองว่าทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างเนี่ยค่ะมีคุณค่าและมี value ในตัวเอง เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะมองและจะหยิบไปใช้ยังไงให้สมบูรณ์มากที่สุด เพราะฉะนั้นการประกวดมิสทรานในวันนี้นะคะ EP 2ก็อยากจะให้ทุกคนอดใจรอ แล้วก็ให้ การสนับสนุนน้องๆทุกคนที่มีความตั้งใจในการที่จะแสดงออกในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมในวันนี้ด้วยค่ะ